ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องชนะจน Channel โดยผมโอชนะจนนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอสวัสดีสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เคารพศรัทธาพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมวันนี้เป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับผมจะนำเอาเหรียญนารายณ์จักรนะครับที่ทุกคนทุกท่านเนี่ยสอบถามเข้ามานะครับมาแกะให้ชม นะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เป็นศูนย์จองนะครับ บังเอิญเวลาจองเนี่ยก็พอที่จะจองได้บ้างนะครับจองได้ไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่า เขามีการจำกัดนะครับยอดจองนะครับซึ่งจองได้ก็ประมาณคนละเหรียญ2เหรียญประมาณนี้นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีเหรียญนารายณ์จักรเนี่ยซึ่งปลุกเสกไป นะครับ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเนี่ยล่าสุดนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงมือผมนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมนะครับเหรียญนารายณ์จากรุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างโดยคุณนุวิษณุนะครับหรือว่าเสียนุพันล้านพันพันล้านนั่นเอง นี่เป็นเนื้อชนวนทองแดงรายการที่8นะครับ ในราคาจองอยู่ประมาณ400นะครับรวมค่าส่งค่าอะไรด้วยนะครับประมาณ400นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ชมนะครับว่าด้านในจะเป็นยังไงเป็นเนื้อชนวนทองแดงนะครับผมมีเป็นแค่เหรียญเดียวนะครับ นี่ ก็จะมาแกะให้ สมาชิกทุกคนทุกท่านได้ชมเลยนะครับช่องของชนะจน Channel หรือผมโอชนะจนเนี่ยต้องแกะให้ชมนะครับ นี่ มีรุ่นเดียวก็แกะเลยนะครับผม นี่ นะครับกล่องสวยงามมากนะครับ เป็นรุ่นแรกของปีนี้เลยต้อนรับปี67เลย นี่นะครับ โอ้โห นะครับผิวลุ้งสวยงามมากนะครับเนื้อชนวนทองแดง นี่นะครับให้ชมดูก่อนด้านหลัง ดู ให้ชมความงดงามความเข้มขลังของด้านหลัง นะครับนี่ เหรียญนารายณ์จักรนะครับอันนี้นี่เป็นชื่อรุ่น ด้านหลังเนี่ยจะมีกงจักรนะครับจริงๆสัญลักษณ์ของกงจักรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระมหาจักรพรรดิ นะครับซึ่ง เป็นเรียกได้ว่าอาวุธ ที่มีความวิเศษพิสดารนะครับพลังทำลายล้างเนี่ยสูงมากนะครับแม้กระทั่งศัตรูภัยพานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องยอมศิโรราบ ว่ากันว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถ้าพระองค์นะครับไม่ออกบวชเนี่ยนะครับอย่างคำทำนายของพราหมณ์ นะครับคำทำนายของพราหมณ์เนี่ยของพระอัญญาโกฏัญญะสมัยเป็นพราหมณ์เนี่ย ว่ากันว่า ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับก็จะมี พราหมณ์อีก องค์หนึ่งนะครับนั่นจะเป็นอสิตดาบสนะครับซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันซึ่ง ได้ทำนายไว้ว่าถ้า ออกบวชเนี่ยก็จะได้เป็นศาสดาเอกแต่ถ้าอยู่ครองเรือนเนี่ย นะครับพระองค์เนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยจะได้เรียกว่าเป็นพระมหาจักรพรรดิที่ครองทั้งโลกเลยนะครับว่ากันว่าถ้าพระองค์ไม่ออกบรรพชาอุปสมบทเนี่ยนะครับไม่ออกผนวชเนี่ยนะครับจะมีจักรนะครับกำเนิดขึ้นมาและจะเป็นอาวุธนะครับอาวุธประจำตัวซึ่งสามารถ ทำลายล้างศัตรูเนี่ยนะครับได้สูญสิ้นหมดเลยนะครับเรียกได้ว่า แผ่นดิน ทั้งโลกเนี่ยอยู่ในกำมือของพระองค์เลยก็ว่าได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกงจักรเนี่ยก็เลยแทน นะครับแทนด้วย องค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับนี่ ด้านหลังนะครับจะเป็นกงจักรซึ่งด้านในกงจักรเนี่ยก็จะมียันเนี่ยนะครับในลักษณะ คล้ายคลึงกันกับยันตัวเสี้ยนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคล้ายคลึงกันกับภาษา นะครับยันที่ลง นะครับในบรรดา วัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นปิดตาพังประการหรือว่าท้าวจตุคามรามเทพนั่นเอง นี่นะครับเนี่ยด้านในเนี่ยสามอันเนี่ยซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ทราบความหมายนะครับ นะครับเป็นยัน เป็นเหมือนยันนะหรือว่ายันเถาะอะไรต่างๆประมาณนี้ นะครับส่วนรอบนอกเนี่ยเขาเรียกว่ายันตัวเสี้ยนอีสานนะครับไม่ใช่ภาษา นะครับแต่เป็นยันซึ่งเขาเรียกว่ายันสำเร็จมีคุณเนี่ยโหอเนกอนันต์มากนะครับหนึ่งตัว เนี่ยสามารถพลิกแพลงนะครับแยกออกมาได้ทั้งสิ้นเนี่ย12ความหมาย นะครับในแถบอีสานเนี่ยแถบแผ่นดินทุ่งกุลาเนี่ยนะครับ ศรัทธามากนะครับนิยมใช้มากเนื่องจากว่ามีพุทธคุณเนี่ย สุดยอดมาก นะครับว่ากันว่าดีเร็วแค่ไหนก็ตามชั่วช้าสละเร็วแค่ไหนก็ตามถ้าบนตัวเนี่ยสักตัวเสี้ยนเนี่ยเพียงแค่3-5 ตัวเนี่ยรับรองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เลย นะครับโอ้โหเพิ่งมองมาเห็นเลขนะครับเลข4 3 1 2เป็นเลขเรียงสลับอยู่ในนี้4ตัวเลยนะครับผม นี่เป็นยันตัวเสี้ยนนะครับนี่สังเกตดูตัว อันนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมอีสานเนี่ยจะเป็นตัวทอนะครับเหมือนกันกับอยู่ด้านหลังแผ่นหลังขององค์หลวงปู่เลยที่หลวงปู่จะสัก ในลักษณะแบบนี้บริเวณต้นแขนของหลวงปู่ก็มีเหมือนกันนะครับสังเกตดู ส่วนรอบนอกนะครับจะเป็นพระคาถา นะครับเนี่ยพระคาถา บูชาเนี่ยพระนารายณ์นี่นะครับลายนะ นะครับอันนี้นี่แกะมาจากลายมือของหลวงปู่นะครับซึ่งหลวงปู่จะเขียนหวัด นะครับบางตัวเนี่ยผมก็อ่านไม่ออกนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังที่มีรอยนะครับเป็นคราบแบบนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นรอย การโรยมวลสารนะครับของผู้สร้างซึ่งผู้สร้างเนี่ยปาณีต นะครับทุก ปาณีตทุกขั้นตอนที่พิถีพิถันมากนะครับแม้กระทั่ง เป็นเหรียญในชนวนจริงๆเนี่ยก็ ยังนะครับก็ยังนำมวลสารอะไรต่างๆมาโรยนะครับอันนี้เป็นมิติใหม่ของการสร้างวัตถุมงคลเลยซึ่ง แต่ก่อนเนี่ยการจัดสร้างเนื้อโลหะเนี่ยทองแดงก็จะเป็นทองแดงเพียวๆเลยนะครับ ส่วนเนื้อผงเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเนื้อที่รวมพุทธคุณรวมมวลสารทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในวัตถุมงคลเนี่ยได้มากที่สุด นะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยแม้กระทั่งเนื้อทองแดงเนื้อชนวนเนื้อเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถใส่มวลสารไม่ว่าจะเป็นผงตะไบผงอะไรต่างๆเข้าไปได้นะครับอันนี้นี่เป็น วิธีการจัดสร้างวัตถุมงคลยุคใหม่ที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับด้านบนเนี่ยเป็นชื่อรุ่น นี่นะครับโอ้โหเลขเรียงสลับเลย3 4 3 1 2นะครับไปชมที่ด้านหน้ากันเลยเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับในที่ออกปี67มาชมเหรียญด้านหน้ากันเลยโอ้โหด้านหน้าเนี่ยสวยมากนะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์ นี่นั่งตั้งนะครับ ตัวอักษรนะครับ รูปแบบเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญรูปทรงรูปไข่นะครับเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะครับทำให้เหรียญเนี่ยดูมีมิติ สวยงามมาก นะครับ อักษรที่ด้านข้างในลงพระราชวัชรธรรมโสภณนะครับเป็น สมณศักดิ์นะครับสมณศักดิ์ปัจจุบันของหลวงปู่นี่ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท นะครับ นี่นั่งต่างสวยงามดูภูมิฐานดูลงตัวมาก นะครับบริเวณด้านล่างเนี่ยนะครับหลวงปู่ตามจริงเนี่ยผู้สร้างน่าจะลงนะครับ ลงว่าปีพศในการจัดสร้างนะครับ2567หรือว่าจะเป็นชื่อรุ่นนารายจักรนี่แหละ นะครับแต่พอเอาต้นแบบไปให้หลวงปู่ดู นะครับหลวงปู่ท่านก็เลยนะครับแก้ไขให้นะครับ แก้ไขให้โดยการเอาอักษรจีนมาใส่นะครับอักษรจีนเนี่ยลงไว้ว่าซินเสียงซื่อเฉิน นะครับนี่ซินเสียงซื่อเฉิน นะครับสมหวังทุกสิ่งหรือว่าสมหวังทุกประการนั่นเองถ้าแปลเป็นความหมายของคนไทยเรานะครับเป็นภาษาไทยเรา ซึ่งที่หลวงปู่นะครับท่าน ให้นำอักษรจีนมาลงเนี่ยมันก็มีเรื่อง นะครับมันก็มีเรื่องมีความหมายแฝงความหมาย ในยะอะไรต่างๆไว้อยู่นะครับเนื่องจากหลวงปู่ว่าปี67เนี่ยปลายปี66ต้นปี67นะปลายปี66นะครับแล้วก็ปี67เนี่ยจะมีลูกศิษย์ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์จีนไต้หวันอะไรต่างๆจะเข้ามาศึกษาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่แล้วก็ มีคนเข้ามาเก็บสะสมเยอะ นะครับนี่หลวงปู่ก็เลยให้ลงเป็นภาษาจีนเลยนี่ นะครับซินเสียงซื่อเฉินนะครับสมหวังทุกประการ นะครับแล้วก็เป็นอย่างที่หลวงปู่พูดจริงๆนะครับในช่วงเดือนธันวาเนี่ยนะครับช่วงส่งท้ายปีเก่าเนี่ย โหลูกศิษย์คนจีนเนี่ยมาหาหลวงปู่มากราบหลวงปู่นี่เยอะมากเป็นโอ้โหหลายร้อยเลย นะครับแม้กระทั่งดาราจีนเนี่ยก็ยังมานะครับ นี่อันนี้เนี่ยเป็น นะครับจริงๆตอนแรกเนี่ยก็ยังงงๆอยู่นะครับที่หลวงปู่บอกว่าจะมีในลูกศิษย์นะครับ คนจีนเข้ามาศึกษาวัตถุมงคลของหลวงปู่จนหลวงปู่ให้ลงภาษาจีนใหม่ นะครับจนมาปัจจุบันเนี่ยคนเนี่ยโอ้ถึงบางอ้อกันหมดเลยนะครับนี่ เหรียญนารายณ์จักร นะครับ ซึ่งลูกศิษย์เมืองนอกนะครับต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไต้หวันสิงคโปร์จีนฮ่องกงเนี่ยโอ้โห ศรัทธาองค์หลวงปู่มากนะครับหลวงปู่เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์นะครับ เพียงไม่กี่รูปนะครับที่ลงที่เวลาในกระดานลง แบ่งปันเปิดวัตถุมงคลในกลุ่มเนี่ยจะมีคนจีนคนอะไรมาสอบถามราคา นะครับมาสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ย อีกรูปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเกจิเก่าแล้วก็คือหลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับที่ ลูกศิษย์นะครับหลวงพ่อเต๋เนี่ยเวลาลงเปิดแบ่งปันเนี่ยให้เช่าบูชาวัตถุมงคลเนี่ยต้องลงภาษาจีนด้วยนะครับใช้ Google เนี่ยแปลเป็นภาษาจีน นะครับ ก็มาเห็นองค์หลวงปู่นี่นะครับอีกองค์หนึ่งอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ลูกศิษย์มีคนต่างชาติอะไรเข้ามาสอบถามราคามาถามข้อมูลแล้วก็มีคนต่างชาติเก็บเยอะมาก นะครับนี่ จริงๆเหรียญ รุ่นนารายณ์จักรเนี่ยมีพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาขอแบ่งผมเยอะมากนะครับแต่เนื่องด้วยผมเนี่ยไม่มียอดเลยมีอยู่แค่องค์สององค์ประมาณนี้ นะครับอย่างองค์นี้เนี่ยผมก็ได้มาเป็นแค่องค์เดียวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ชมเหรียญก่อนนะครับผมก่อนจะเปิดแบ่งปัน บริเวณ สังฆติหลวงปู่เนี่ยมีโค้ดด้วยนะครับโค้ดนจแล้วก็ นะครับโค้ดนจในวงกลมน่าจะมาจากคำว่ารุ่นนารายณ์จักรนั่นเอง นะครับนี่วันนี้เดี๋ยวผมจะนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับจริงๆในกลุ่มเนี่ยเปิดแบ่งปันอยู่ประมาณ 900 1,000 1,000 กว่าๆเลยนะครับแต่สำหรับช่องโอชนะจนเนี่ย นะครับ ผมขอเปิดอยู่ที่เอา700ถ้วนแล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยผม ได้มาประมาณ450ประมาณนี้นะครับ450 500เนี่ยผมก็จำไม่ได้อันนี้เอา700ถ้วนแล้วกันนะครับในกลุ่มเนี่ยจะขายแพงเท่าไหร่เนี่ยผมไม่รู้ นะครับในกลุ่มเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ1,000 กว่าๆนะครับเนี่ยมีเพียงแค่ เหรียญเดียวเลย นะครับแล้วก็เป็นเลขเรียงสลับแบบนี้นะครับเนี่ย นี่4312นะครับรวมเรียงตั้งแต่เลข1จนถึงเลข4เลยอยู่ในนี้เลยนะครับเรียงสลับสวยๆแบบนี้ นี่เอา700ถ้วนแล้วกันนะครับมีเพียงแค่เหรียญเดียวนะครับพี่ๆขอ ให้สิทธิ์คนที่ทักเข้ามาก่อนแล้วกันเนาะครับ สำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลไม่แค่เหรียญเดียวนะครับมาแบ่งปันมา เปิดให้ทุกคนทุกท่านได้ชมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาพี่ๆเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับขอให้ลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงปู่พระมาศิลานะครับคิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกสิ่ง ทุกอย่างทุกประการนะครับ ตรงกับคำอวยพรของหลวงปู่นะครับซินเสียงซื่อเฉินนะครับสมหวังทุกสิ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาเท่านี้ครับสวัสดีครับ